สวัสดีครับ ผมชาญวิทย์คนบ้านป่า วันนี้ขออนุญาตนำเสนอส่วนบนสุดของของไร่นะครับ ไร่มันสำปะหลังนะครับ ส่วนบนสุด นี่ก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณสิบไร่ โซนนี้นะประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสิบวันประมาณ อยู่ข้างๆกับต้นลำไยตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็หนึ่งอาทิตย์ตรงเล็กๆระหว่างต้นลำไยก็ปลูกประมาณหนึ่งอาทิตย์ละ นี่หนึ่งเดือนกว่า โซนนี้ขุดไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับกำลังปรับหน้าดินใหม่ เดี๋ยวก็ลงใหม่ อีกรอบ แบบนี้นะ เพิ่งรื้อไปเดือนที่แล้ว นะครับกำลังปรับหน้าดินใหม่เป็นเป็นดินทรายนะครับ มันนี่ดีอย่างนึง จิ้มจิ้มจิ้มไปไม่ต้องอะไรมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองประมาณปีครึ่งสองปีก็ ปีที่แล้วได้กิโลละสองบาทนะครับพอได้อยู่ วันนี้ คนบ้านป่า ขออนุญาตนำเสนอ เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ